cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino Solid State Relay Solid State Relay Active Low 5 V 2 A 2 Channel บอร์ด Relay แบบไร้สัมผัส SSR 5 V 2 A กันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino Solid State Relay Solid State Relay Active Low 5 V 2 A 2 Channel บอร์ด Relay แบบไร้สัมผัส SSR 5 V 2 A นะครับ ก็พูดง่ายๆนะตัวนี้มันจะเป็นเหมือนรีเลย์ กึ่งกึ่งรีเลย์กับกึ่งกึ่งSolid State เนาะก็คือยังไง มันจะใช้งานง่าย ไม่มีหน้าสัมผัสเหมือนกับรีเลย์ปกติเอาอย่างนี้คือมันจะไม่มีหน้าสัมผัสเหมือนรีเลย์ปกติหมายความว่ารีเลย์ปกติหน้าสัมผัสของเขาเนี่ยมันจะเป็นขดลวด 3 อันอยู่ภายในตัวรีเลย์นะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ ตัวนี้ใช้เป็นกระแสไฟฟ้า เลยนะในการแบบว่า สับวงจรนะฮะมันก็เลยทำให้มันเสียงมันเบา ไม่สิไม่มีเสียงเลยต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดว่ามันไม่มีเสียงเลยนะฮะปกติถ้าเป็นรีเลย์มันเวลามันคลิกเนี่ยมันจะมีเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัว solid state ตัวนี้มันจะไม่มีเสียงคลิกอย่างนั้นเลย นะก็คือเมื่อเราจ่ายคำสั่งไปปั๊บเนี่ยมันทำการสลับหน้า contact เลยแต่แบบจะไม่มีเสียงนะฮะ แล้วตัวนี้มันต่างจากพวกรีเลย์กับ solid state ยังไง ต่างกันโดยชัดเจนเลยก็คือจะเป็นในส่วนของกระแส solid state รุ่นแบบนี้นะฮะตรงอย่างนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้ตรงรีเลย์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กเนาะแล้วด้วยที่ความที่ตัวรีเลย์ของเขาเนี่ยมันมีขนาดเล็ก มันก็เลยทำให้กระแสของเขาเนี่ยรองรับได้ไม่เกิน 2 แอมป์ รีเลย์ปกติอยู่ที่ 10 แอมป์ solid state จะ 10 แอมป์บวกๆนะไปจนไปถึง 100 แอมป์แต่ว่า solid state รุ่นแบบนี้รุ่นที่เป็นตัวเล็กแบบนี้นะฮะมันจะอยู่ที่ 2 แอมป์เท่านั้นนะครับก็คือไม่สามารถใช้กับพวกอุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้าสูงๆได้นะ แต่ว่าเรื่องแรงดันไฟฟ้าก็ยังใช้ที่ 220 โวลต์ได้อยู่นะตาม รุ่นที่เขา fix มาให้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการใช้งานกันเลยดีกว่าเนาะ มาเริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่าสามารถใช้ไฟ 220 โวลต์ได้เนาะ ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างจนถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้วต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port แล้วทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 นะครับก็เลือกเป็น Arduino UNO ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะฮะ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏข้อความ ส่งข้อความ 0 เพื่อหยุดการทำงานของ SSR ส่งข้อความ 1 เพื่อใช้งาน SSR เบอร์ 1 ส่งข้อความ 2 เพื่อใช้งาน SSR เบอร์ 2 และส่งข้อความ 3 เพื่อใช้งาน SSR ทั้งหมด ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นเลข 1 ลงไปเขาก็จะใช้ SSR 1 ตัว ถ้าใส่เลข 2 ก็ใช้เป็น SSR อีก 1 ตัว แต่ว่าตัวแรกก็จะดับลง ถ้าเป็นเลข 3 คือจะใช้งาน SSR พร้อมกันทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่เป็นเลข 0 ลงไป ก็คือจะหยุดการทำงานของ SSR อันนี้เห็นได้ว่า SSR กำลังทำงานอยู่นะเนื่องจากว่าเมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะทำงานทันทีเนาะ อันนี้เราไม่ได้เสียบปลั๊กเฉยๆนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการเสียบปลั๊กก่อน ถ้าเสียบปลั๊กลงไปแล้วเนี่ยหลอดไฟจะติดขึ้นมานะฮะ หลอดไฟติดขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจะใส่เลข0ลงไปเพื่อเป็นการเคลียร์ก่อนกันเนาะใส่เลข0ลงไปแบบนี้แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Send ก็ได้หรือว่าจะกดไปที่ปุ่ม Enter ก็ได้เหมือนกันนะฮะแล้วกดลงไปปึ๊บ จะเห็นได้ว่าหลอดไฟจะดับลงตัว SSR ก็จะดับลงนะฮะแล้วก็จะมีข้อความหยุดการทำงานของ SSR ปรากฏขึ้นมา ต่อมาใส่เป็นเลข1ลงไปนะเลข1ปึ๊บ เห็นได้ว่าหลอดไฟจะติดขึ้นมา1ตัวแบบนี้ SSR ทำงานแค่ตัวเดียว ต่อมาใช้เป็นเลข2 SSR ตัวแรกจะดับลงหลอดไฟหลอดแรกดับลงกลายเป็นหลอดไฟหลอดที่2ทำงานแทน ต่อมาใช้เป็นเลข3 SSR ทั้งหมดจะทำงานขึ้น แบบนี้เคลียร์เลข0ใส่เลข3แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ